สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY หากพูดถึงใบเตยหลายคนอาจจะคิดถึงสีผสมอาหารจากธรรมชาติ ที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่หากจะถามถึงสรรพคุณของใบเตยในการดูแลสุขภาพ หลายคนอาจจะงงๆ แต่ทราบหรือไม่ครับว่า ใบเตยนั้นสามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว และพบสารอาหารและพฤกษเคมีหลายชนิดที่มีประโยชน์ในการป้องกันโรค หากท่านพบว่าตนเองมักมีอาการอ่อนเพลียบ่อยๆ มีภาวะของความดันโลหิตสูง มีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน ต้องการย้อมผมดำโดยวิธีธรรมชาติ การทำชาใบเตยแบบง่ายๆไว้ดื่มเองเพื่อบำรุงสุขภาพ ขอบอกว่าควรดูคลิปนี้จนจบครับ ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับใบเตยรับรองว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างมาก เราได้รวบรวมมาแบบสั้นๆ กระชับเข้าใจง่าย จบในคลิปเดียว ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับประโยชน์ของใบเตยดูเหมือนจะเกินขอบเขตไปมากกว่าแค่ใช้ผสมสีและเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารซะแล้ว เพราะจากข้อมูลต่อไปนี้ทำให้รู้เลยว่าสรรพคุณของใบเตยนั้นเด็ดในเรื่องของสุขภาพ ไม่แพ้สมุนไพรรักษาโรคชนิดอื่นเลยทีเดียวครับ เตยเป็นพืชที่คนไทยรู้จักและคุ้นเคยกันดีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว พอได้นำมาใช้ประโยชน์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในส่วนของใบที่เราเรียกว่าใบเตย จึงทำให้เราเรียกพืชชนิดนี้ติดปากกันมาจนถึงปัจจุบันว่าใบเตย ใบเตยมีสารอาหารและสารพฤกษเคมีหลายชนิด ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนประโยชน์ในการป้องกันและรักษาโรคของใบเตย ข้อที่หนึ่ง ช่วยในการบำรุงประสาทแก่อาการอ่อนเพลีย ดื่มน้ำใบเตยวันละสองแก้วเช้าและกลางวันครับ จะช่วยทำให้อาการอ่อนเพลียที่มีอยู่หายไป เนื่องจากว่าใบเตยมีฤทธิ์ในการบำรุงกำลังและระบบประสาท ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ข้อที่สอง ช่วยในการบำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต ใบเตยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ฉะนั้นผู้ป่วยที่มีโรคความดันโลหิตสูง จึงสามารถต้มน้ำใบเตยไว้ดื่มเช้าและเย็น เพื่อให้ใบเตยช่วยในการปรับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ข้อที่สาม ช่วยในการรักษาอาการของโรคเบาหวาน ต้นและรากของใบเตยมีสรรพคุณช่วยในการขับปัสสาวะและรักษาอาการของโรคเบาหวาน เพราะว่าใบเตยมีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยนำเอารากประมาณหนึ่งกำมือไปต้มกับน้ำดื่มเช้าและเย็น ข้อที่สี่ รักษาโรคหัด อาการโรคหัด และโรคผิวหนังสามารถรักษาได้ด้วยใบเตยครับ เพียงแค่คุณนำเอาใบเตยมาตำพอหยาบๆ จากนั้นพอกลงบนผิวหนัง ใบเตยจะช่วยในการล้างพิษ เชื้อโรค และเชื้อไวรัสที่อยู่บนผิวหนังได้ แต่แนะนำว่าควรปรึกษาและขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการแพทย์แผนไทย และการใช้สมุนไพร ข้อที่ห้า รักษารังแค นำเอาใบเตยประมาณ สองถึงห้า ใบ นำมาบดให้ละเอียดจนเป็นผงคล้ายกับแป้ง จากนั้นนำเอาผงใบเตยมานวดศีรษะ ทำเป็นประจำจะช่วยลดรังแคได้ ข้อที่หก ย้อมผมดำด้วยใบเตย แม้ว่าใบเตยจะมีสีเขียว แต่เมื่อนำมาต้มจนเป็นสีเขียวเข้มแล้ว นำมาผสมกับน้ำลูกยอต้ม คุณจะได้สีย้อมผมสีดำที่คืนความดำเงางามให้กับเส้นผมแบบไม่เสี่ยงต่อสารเคมี และเราก็มีวิธีการทำชาใบเตยไว้ดื่มเองแบบง่ายๆ เริ่มจากนำเอาใบเตยสดมาตัดให้เป็นฝอย โดยใช้กรรไกรก็ได้ครับ แล้วนำไปตากแดดประมาณครึ่งวัน จากนั้นนำไปคั่วไฟอ่อนๆ ให้ใบเตยค่อยๆแห้ง และมีกลิ่นหอมของใบเตยออกมา แต่อย่าปล่อยให้ใบเตยไหม้นะครับ หลังจากนั้นนำใส่ขวดโหลเก็บไว้ในตู้เย็น ส่วนวิธีการชงชาใบเตย เริ่มจากการนำเอาชาใบเตยใส่ในแก้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เทน้ำร้อนใส่ลงไปจนเกือบเต็มแก้ว ทิ้งไว้ประมาณห้านาที เทใส่แก้วใบใหม่ ใช้จิบดื่มเช่นเดียวกับชาทั่วไป สรรพคุณทางยาช่วยในการขับปัสสาวะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับคนที่มีภาวะหรือมีความเสี่ยงของโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สรรพคุณของใบเตยเหล่านี้ยังเป็นเพียงแค่บางส่วนครับ ที่เราคัดมาเป็นตัวอย่าง แต่นอกจากนี้แล้วใบเตยยังมีประโยชน์ช่วยในเรื่องของการดับกระหาย ทำให้ชุ่มชื่น อีกทั้งยังช่วยในการดับพิษไข้และเป็นยาชูกำลังอ่อนๆอีกด้วย ถ้าบ้านของใครพอมีพื้นที่ว่างข้างๆบ้าน หาต้นใบเตยมาปลูกไว้สักต้นครับ รับรองว่าใช้ประโยชน์ได้ทั้งปีเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าบ้านของท่านปลูกต้นใบเตยไว้บ้างหรือเปล่าหรือว่าเคยนำเอาใบเตยมาใช้ประโยชน์อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปและหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับและเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ